สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ด สี่สิบหก นาทีโดยประมาณครับ ออกกำลังกายทุกท่วงท่านะครับ หลังจากวอร์มร่างกาย เสร็จเรียบร้อยก็จะตบสุดท้ายด้วยการเล่นลูกกลิ้งครับ เล่นลูกกลิ้งนะครับ ออกกำลังกายเนี่ย ไม่ว่าจะออกท่วงท่าใดก็แล้วแต่ออกแต่พอควรออกแต่พอเหนื่อย เพื่อสุขภาพที่ดีของเราขอให้เราออกอย่างสม่ำเสมอออกเป็นประจำครับ อ่ะ เริ่มครับผม ยกแรกก็อัดเต็มที่ทำเท่าที่เราทำได้นั่นแหละครับ ทำที่เราทำเท่าที่เราทำ ทำแล้วรู้สึกว่าเหนื่อย ก็พอก็หยุดพัก นะครับ เช้านี้ลิ้นพันกันนิดนึงครับ เล่นท่าเบสิกแล้วก็จะไปเล่นท่ายืนนะครับ ต่อด้วยท่ายืนนะครับ ท่ายืนผมก็จะเล่นแค่ สามยก ยกละสิบครั้ง สามยกนะครับ โดยประมาณนะครับ แล้วแต่นะครับ บางครั้งก็ เอ่อ เล่นหนึ่งยกสองยกแล้วแต่ จังหวะนะครับ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็หยุดพักเลยนะครับ ท่านใดที่เล่นใหม่ๆเนี่ย จะรู้สึกปวดกล้ามเนื้อนะครับ ปวดหน้าท้อง ปวดแขน นะครับ ปวดเอว เป็นต้นนะครับ ค่อยๆทำไปครับ ขอให้เรา ขยันทำขยันเล่นอย่างสม่ำเสมอ เดี๋ยวก็อยู่ตัวนะครับ พออยู่ตัวตัวแล้ว เวลาที่เรามาเล่น เราก็จะรู้สึกว่า มันเป็นปกติมันผิวนะครับ สำคัญที่สุดก็คือการเล่นแล้วปวด พอปวดแล้วพวกเราจะ ถอย จะไม่เอานะครับ เพราะไม่ชอบการปวด การเจ็บ การเจ็บหรือการปวดนั้น เป็นการบ่งบอกว่า ร่างกายเรากำลังจะ ปรับเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีนะครับ เขาจะเปลี่ยน นะครับ เพราะว่าเป็นปกติ เราออกกำลังกาย มันเป็นการไปกระตุ้น กล้ามเนื้อนะครับ ให้แข็งแรง ให้อยู่ตัวนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ